สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอายและคุณครูปายอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านบรบือบรบือราชพดุง สัปดาห์นี้หนูเรียนหน่วย หนูรักเมืองไทยนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการยิ้มและการไหว้นะคะ การไหว้เป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ
กลับมาดูนะคะว่าประเทศไทยเราว่ายังไงนะคะ3 4เมื่อเราไหว้แล้วเราก็ต้องยิ้มให้สวยๆนะคะ เพื่อความสง่างามของตัวเราเองนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้ดูตัวอย่างการไหว้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มเลยนะคะ
1 2 3
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเด็กๆได้เรียนการยิ้มไหว้ทักทายกับคุณครูอายและคุณครูปายไปแล้ว วันนี้คุณครูฟางและ
คุณครูส้ม
จะพาเด็กๆมารู้จักกับการแต่งกายชุดประจำชาติไทยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะวันนี้ว่าคุณครูฟางและคุณครูส้มเนี่ยแต่งกายชุดไทยสวยไหมคะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะเด็กๆ ชุดที่คุณครูส้มใส่นะคะ ก็คือชุดประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ ชุดประจำชาติไทยนะคะ ก็จะมี
โจงกระเบน
ก็จะมีจงกระเบนนะคะ สบายนะคะ แล้วก็เครื่องประดับค่ะเด็ก
สำหรับชุดที่คุณครูฟางและคุณครูส้มใส่สวยกันไหมคะ
ๆ สวยใช่ไหมล่ะคะเด็ก
ค่ะ เด็กๆ คะสำหรับเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ เด็กๆ ก็จะต้อง ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยการอะไรคะ โดยการยิ้มไหว้ทักทายและการแต่งกายชุดไทยแบบนี้นะคะเด็กๆ
ค่ะสำหรับคุณครูแพทกับคุณครูตุ้งเหน่งนะคะ จะพาเด็กๆทบทวนหน่วย
หนูรักเมืองไทย
ค่ะ
เหมือนอย่างที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการยิ้มไหว้ทักทายกันกับคุณครูปลายและก็คุณครูอายไปแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรคะคุณครูแพท
การแต่งกายชุดประจำชาติไทยค่ะ
ค่ะกับคุณครูส้มแล้วก็คุณครูฟางนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยการไหว้สวยๆแบบไทยเราทำยังไงเดี๋ยวคุณครูเหน่งจะไหว้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะคุณครูแพททำพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 แบบนี้แล้วก็ชุดที่เราใส่อยู่ค่ะคุณครูแพทเรียกว่าชุดอะไรคะ
ชุดไทยค่ะ
ชุดไทยนั่นเองมีจงกระเบนมีสบายแล้วก็เครื่องประดับที่สวยงามก่อนจากกันในหน่วยนี้คุณครูแพทมีอะไรมาให้เด็กๆทำคะ
มีการบ้านค่ะ
การบ้านใช่แล้วค่ะให้เด็กๆทำอะไรดีคะคุณครูแพทคุณครูนะคะไหว้ไปให้เด็กๆดูแล้วก็อยากให้เด็กๆนะคะอัดคลิปวิดีโอการไหว้แบบไทยๆที่คุณครูได้สอนไปนะคะ
ค่ะ
มาส่งคุณครูที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะคุณครูแพทกับคุณครูเหน่งก็รอคลิปวิดีโอการไหว้ของเด็กๆอยู่นะคะใช่ไหมคะคุณครูแพท
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วก็ไปอัดคลิปวิดีโอได้เลยแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะแล้วเราก็จะกลับมาพบกันอีกในสัปดาห์หน้าเรื่องอะไรต้องมารอลุ้นอีกทีค่ะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ